I mean, when I had free time, I gave it to the mosque. When I got extra money, I gave it to the mosque. When I copped new clothes, I gave it to the mosque. You know what he did, Musa gave it to the mosque. When I had free time, I gave it to the mosque. When I got extra money, I gave it to the mosque. When I copped new clothes, I gave it to the mosque.
สนับสนุนรายการโดย คิดถึงชุดสูทครั้งใด อิตาลีสูท ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก ทัวร์สนุกอาหาร halal ต้องฮิญาบป๊อป นึกถึงทัวร์มุสลิม นึกถึงฮิญาบป๊อป ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เก้า หก แปด ศูนย์ เย็นกายสบายใจเลือกใช้ลิสกีแอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
I mean, when I had free time, I gave it to the mosque. When I got extra money, I gave it to the mosque. When I copped new clothes, I gave it to the mosque.
มานิรฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Halal sme ครับในช่วงเวลาดีๆที่เราจะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้ประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกานะครับวันนี้ผมบุคลีเรืองปาดนำท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่เกิดจากแรงบันดาลใจล้วนๆนะครับเขาบอกว่าแรงบันดาลใจนั้นทำให้มนุษย์เรานั้นรู้จักว่าเรานั้นรักและชอบอะไรสิ่งที่เรารักและชอบเราจะทำอย่างไม่มีวันเหนื่อย สิ่งที่เรารักและชอบเนี่ยนะฮะเราจะทำแบบว่าที่ หัวใจนั้นเต้นสูบฉีดโลหิตอย่างรุนแรงวันนี้เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่เขาน้องเขาค้นพบนะฮะว่าเขารักและเขาชอบอะไรเนี่ย น้องเขาเขา เขาได้เปรียบเพราะว่าเขารู้ตั้งแต่อายุน้อยๆเลยว่าเขารักและเขาชอบอะไรวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของ Tree in Town นะฮะขอต้อนรับน้องอับดอนวงศรและก็คุณอับดุลลอฮ์อาดัมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับนะฮะเป็นร้าน Tree Tree in Town นะฮะคือถ้าไม่ไปเดินไปดูเนี่ยก็นึกว่าเอ๊ะขายอะไรเปิดอะไรขายต้นไม้หรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ นะครับท่านท่านผู้ชมนะฮะร้าน Tree in Town นะฮะเป็นร้านกาแฟสด นะฮะบรรยากาศแบบว่า อยู่ในเหมือนอยู่ในป่าแต่ว่าอยู่ในเมือง
ท่ามกลางธรรมชาติครับ
ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวมันเริ่มต้นมามายังไงครับกว่าจะได้ร้าน
ใช่ครับ
Tree in Town ขนาดนี้
เรื่องราวเนี่ยก็คือผมกับพี่ๆเนี่ยเป็นคนชอบกินกาแฟครับ
ครับ ครับ
ก็เที่ยวกินกาแฟไปทั่วเลยครับแล้วก็
ครับ
ผมเนี่ยก็เริ่มสนใจว่าเฮ้ยทำไมแต่ละร้านเนี่ยรสชาติมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็เลยลองเรียนลองศึกษาไปเข้าคอร์สชงกาแฟ
อืม
จนแบบ เกิดความชอบครับแล้วก็มีกาแฟสายพันธุ์หนึ่งของร้านร้านหนึ่งเนี่ย
อืม ครับครับ
รสชาติไม่เหมือนไม่เหมือนของที่อื่นครับ
ฮะ
ผมก็เลยเฮ้ย ทำยังไงให้คนอื่นได้กินด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเราคิดไหมว่าว่าตัวเองจะจะชอบหรือว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟ
ในช่วงแรกอะแค่คิดว่าอยากจะมีกิจการของตัวเองครับ
อ่าทีนี้เวลาคิดว่ามีอยากมีกิจการเป็นของตัวเองก็ก็ต้องก็ต้องหาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่าเรานั้นเหมาะกับอะไรแล้วทุกวันนี้นี่ก็คือว่าเราเลือกแล้ว
ใช่ครับ
เราสิ่งที่เราชอบคือคือคือร้านคือร้านกาแฟคืองานบริการ
งานบริการครับ
งานบริการแบบแบบละเอียดนะ
ครับ
ร้านกาแฟเนี่ยมีรายละเอียดเยอะ แล้วแล้วหลังจากที่ไปศึกษาแล้วเป็นเป็นยังไงบ้างครับ แต่ละรสแต่ละชาติความเปรี้ยวความขมต่างกันมันมันเป็นเสน่ห์หรือไงฮะ
มันเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟครับ
ครับ
ก็คืออย่างกาแฟเนี่ยปกติแล้ว ถ้าหลายท่านไม่รู้จะรู้แค่ว่าการคั่วเนี่ยมีอยู่สามเลเวลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมีแปด
ฮะ
แปดเลเวล
อืม คือคือหมายคือหมายว่ากาแฟเนี่ยเวลาเอามาคั่วเนี่ยได้ได้ได้แปดระดับ
ใช่ครับ
คือถ้าคั่วนานก็จะยิ่ง
ยิ่งเข้ม
ยิ่งเข้ม
ครับ
เข้มมากๆนี่นอนไม่หลับเลยอย่างนั้นมา
เข้มเข้มมากๆนี่คือคาเฟอีนเนี่ยมันจะถูกความร้อนที่ตอนที่คั่วครับ
อืม
ละลายไปด้วยเพราะฉะนั้นกาแฟอ่อนเนี่ยจึงมีคาเฟอีนที่สูงกว่าครับ
อ๋อ โอ้โหนี่นะฮะเพิ่งจะรู้เลยกาแฟเข้มๆนี่ไม่ใช่ว่า กินแล้วแบบปึงตาค้างแล้วมั้งอ่า
อ่าไม่ใช่กาแฟเข้มเนี่ยเข้มเพราะคั่ว
คุณชุย
คั่วเข้ม
ใช้เวลาน้อย
กาแฟที่คั่วน้อยเนี่ยมีคาเฟอีนเยอะ
ใช่
กินแล้วสดชื่นกว่าเพื่อนไอ้ที่คั่วนานๆน่ะก็คือ
ครับ ใช่ครับ
คาเฟอีนเหลือน้อยแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้นนะฮะเออมันมันเป็นสิ่งที่สวนทางกับความเข้าใจของพวกเราเลยนะ
ครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็ยังไงต่อฮะ
พอคั่วนานเนี่ยมันจะเกิดรสขมครับ
อ่า
รสขมเนี่ยก็คือคนคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยรสขมเนี่ยกาแฟดีกาแฟเจ๋ง
อืม
แต่คำว่าขมไม่ได้ไม่ได้บอกว่ากาแฟนั้นดีหรือไม่ดีครับเมื่อสมัยก่อนก่อนหน้านี้นะครับคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะกินโรบัสต้าครับโรกาแฟพันธุ์โรบัสต้าเนี่ยจะมีความหอมกว่า
อืมอืม ครับ ครับ
ขมกว่าคือกินแล้วแทงคอครับหรือหรือ
คือคือกินแรงกว่าว่างั้น
ใช่ครับที่คนแต่ก่อนนิยมเอามาทำโอเลี้ยงฮะ
อืม ครับ
ต้องต้องใช้น้ำตาลมากลบความขม
อ่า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 อ๋อ
และกลิ่นค่อนข้างจะหอม
แล้ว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 กำลังจะบอกว่ามันมีอีกพันหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับพันอะไรฮะ
เอ่ออาราบิก้าครับ
กาแฟบนโลกนี้มีกี่พัน
มีหลายสายพันธุ์เลยครับแต่ว่าที่นิยมก็คือมีอยู่สองตัวครับ
อ๋อมีหลายพัน ครับแสดงว่าตอนตอนเดิมนี่ที่ที่ที่เราทานกันนี่ก็เป็นโรบัสต้าทั้งหมด
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะ
ช่วงนี้ถ้าจะได้ยินก็คือเอ่ออาราบิก้าเนี่ยจะเข้ามาเยอะในช่วงนี้เป็นที่นิยมหลายๆยี่ห้อ
อ่านะ คือคือ แบรนด์แบรนด์กาแฟที่ที่เขาทำกันเนี่ยเขาจะเริ่มเอาอาราบิก้ามาเข้ามาในเมืองไทยกันเยอะขึ้น
หลายๆแบรนด์ ใช่ช่วงนี้ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะรวมทั้งร้านของเราด้วย
ใช่ครับ
เอกลักษณ์เด่นๆของของร้านเนี่ยท่านผู้ชมครับเราเราจะต้องสืบเอาจากชื่อครับนะฮะเพราะว่าชื่อเนี่ยเขาจะบ่งบอกถึงบุคลิกภาพของ
ครับ
ของร้าน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ชื่อ Tree in Town เนี่ย มันมาจากไหนครับมันเราเรากำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรกำลังจะทำให้ร้านออกมาเป็นบรรยากาศยังไงฮะ
คือด้วยความที่ร้านเนี่ยตัวร้านเนี่ยตั้งอยู่ในใจกลางเมืองครับย่านรามคำแหงลาดพร้าวก็จะเป็นสังคมเมืองที่แออัด
ครับ นะ ครับ
ค่อนข้างวุ่นวายแล้วผมเห็นข้อดีของในซอยนั้นนะครับก็คือ ค่อนข้างที่จะร่มรื่น
ซอยก็คือซอยห้าซอยรามคำแหงห้าสาม
ซอยครับ
ใช่ครับ
นะฮะก็เลี้ยวมาในซอยบ่อปลา
อ่ามันเข้า
นะ
ครับผม
มาได้สองทางทางรามห้าสิบสาม
นี่ ครับ
ลาดพร้าวร้อยสิบสอง
ครับ
หรือจะมาทางเลียบทางด่วน
ลาดพร้าวเก้าสิบสี่ลาดพร้าวเก้าสิบหก
ใช่เข้ามาได้หลายๆทาง
ลาดพร้าวร้อยสิบสี่ก็ได้
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆมันเส้นทางนี่มันมันเป็นมันเป็นจุดเชื่อม
เข้าเข้าได้หลายทาง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็
เหมือนเป็นศูนย์กลางของรถติด
อ่าแต่ว่า บริเวณร้านของเราเนี่ยนะฮะท่านท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยท่านที่กำลังชมอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
นี่บรรยากาศภายในร้านนะแต่รอบๆร้านครับรายล้อมไปด้วยต้นไม้
ใช่ครับ
คือเหมาะมากกับชื่อนี้ฮะ Tree in Town
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็คือ ง่ายๆคือ trees ต้นไม้
Trees มี S ด้วยต้นไม้หลายต้น
ต้นไม้หลายๆต้นต้นเล็กต้นใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่เป็นยืนต้นหรือเป็นดอกไม้ประดับ
หลายต้นครับ
อืมอืมอืม
มันจะทั่วบริเวณและนอกจากนั้นนอกจากนั้นที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ
อยู่ในเมือง
ในเมืองไทยเนี่ยขาดไม่ได้คือข้าว
โอ้โหนะมีข้าวด้วย
อ่ามีแปลงนาข้าวด้วย
อืม
นะครับก็คือ
นะอย่างในรูป
เนี่ย
Tree in Town
อย่างในรูป
อย่างในรูปเมื่อสักครู่นี้นะคือท่านจิบกาแฟไปแล้วก็มีข้าวอยู่ข้างหน้าท่าน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีต้นข้าวอยู่ข้างหน้าท่าน
ประมาณว่าจิบกาแฟริมท้องนา
อืม
อาจจะไปบางคนอาจจะนึกถึงนครนายกปราจีนบุรี
แต่ไม่ใช่อันนี้คือรามคำแหงห้าสาม
ไปทางคลองสิบสี่สิบห้า นี่คือรามคำแหงห้าสิบสาม
รามคำแหงห้าสิบสามครับ
ครับ
ครับผม
แล้ว
เหตุผลเหตุผลที่ปลูกข้าวครับเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ในในตรงเนี้ยมันคือนาใช่ครับ
ครับผม เป็นนาใช่ใช่
ใช่
แล้วก็ดินเหมาะสมด้วยไหมลองลองปลูกแล้วไม่ต้องปุ๋ยอะไรมากเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องปุ๋ยเลยครับ
เออนะ
แต่แต่ก็ใส่บ้างเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่ใส่อะไรเลย
เป็นเป็นบรรยากาศเป็นเป็นไอเดียของร้านที่ที่ที่ได้มายังไงฮะ
ครับผม
คือแต่ก่อนป๋ากับมะผมครับเขาเป็นชาวนา
ครับ ครับ
แล้วการที่ผมอ่ะ อยากนึกถึงเขา
อืมฮะฮะ
ผมก็เอาข้าวมาปลูกแล้วก็เหมือนกับทำความรู้จัก
อันนี้เป็นไอเดียของดอนเอง
ใช่
อ๋อ
ไอเดียของผมกับพี่ชาย
กับพี่ชายฮะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อปลูกข้าวเหมือนก็เหมือนคือเหมือนกับว่าเอ้ยบรรยากาศหรืออารมณ์ของคนสมัยพ่อรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาเป็นยังไง
ครับผม
ใช่ครับ
นะ
ครับ
เราก็ทำเราก็ลองทำดูมั่ง
ครับผมแต่ว่าใน
ถึงว่ามันจะไม่เยอะอะ
ฮะ
ฮะอาจารย์
ในส่วนสไตล์ของการตกแต่งร้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือนอกจากมีนาข้าวที่อับดอนนึกถึงพ่อแม่แล้วก็จะมีไม้เก่าๆที่รื้อบ้านหลายๆหลังมาแล้วก็มากองอยู่
ครับ อืมอืม เออ
มันจะเป็นไม้เก่าๆล้วนๆเลย
เออ
บางท่อนบางอันนี้ก็จะมีปลวกกินบ้างแล้ว
ครับ
เราก็เอาจัดตกแต่งตรงนั้นเนี่ยนะฮะเอามารวบรวมผสมผสานกับปูนเรียกว่าเป็นงานเขาเรียก
อืม
loft สไตล์ loft เป็นงานปูนเปลือย
สไตล์หลอก
ครับ
ผสมกับไม้เก่าเราจะไม่เอาเขาเรียกอะไรกบไปใสและให้ทำให้มันเนียนไม่ใช่
อืม ให้มันเนียนไม่ต้อง
เอาแค่ปัดปัดให้ฝุ่นออกแล้วก็ทาเชลแลกให้สวยงามตกแต่งให้สวยงาม
อ่า ครับ โชว์ลายไม้ด้วย
โชว์ลายไม้อ่าอันนั้น
ใช่ครับโชว์ลายไม้
อืมครับ
ก็เป็นเป็นหน้าที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่ส่วนอับดอนก็เป็นในเรื่องของเรื่องของเอ่อเรียกว่าการจัดการเกี่ยวกับกาแฟร้านค้าทางนั้นไป
ครับผม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ใครที่สนใจอยากจะมา ดื่มกาแฟริมท้องนา
ครับ
บรรยากาศโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อวานเนี่ยฝนตกนะฮะเมื่อวานนี้ฝนตก
ฮะ
ครับ
แล้วก็มีท้องนานี่เต็มไปด้วยกบเขียดร้องเสียงกันระงมเลย
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับ
มีครับ
อ๋อหมายความว่ากบเขียดยังมีอยู่ในเมืองนะลุงฉุย
อ่าประมาณนั้นนั่งจิบกาแฟแล้วก็ดังอ๊อบแอ๊บอ๊อบแอ๊บ
คือ ครับ
ครับ
คือก่อนหน้าเนี่ยครับผม
บรรยากาศ
เออ
ไม่เห็นกบในแถวเนี้ยมานานแล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็นใช่
ใช่ เห็นแต่น้องกบ
อืม
อ่า
เห็นกบมา
ครับ
<laughs> มาวางไข่ในอ่าฮะ
อันนี้เราพูดเล่นนะ เออคือคือคือกับสังคมเมืองที่ที่มันไหลบ่าเข้ามาล้อมล้อมรอบเราเนี่ยนะ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าประชากรแฝงเยอะนะประชากรที่อยู่ตามจากต่างจังหวัด
ใช่
ครับ
ทั้งขึ้นมาเรียนทั้งทั้งเข้ามา ทั้งมาทำงานเนี่ยอยู่แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์อยู่รอบๆนะฮะใครใครอยู่ในพื้นที่ของรามคำแหงเนี่ยจะจะทราบดีนะฮะ
ใช่ใช่ ครับผม
โดยโดยโดยเฉพาะในตรงหน้ามหาลัยรามเนี่ย
ใช่
นะครับเราจะหาบรรยากาศที่ที่ที่เป็นอย่างท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยยากมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
แล้วความเหมาะนี่นะฮะโดยเฉพาะอย่างที่คุณโบคารีบอกมีนักศึกษา
ครับ ครับ
ที่มหาลัยรามคำแหงแล้วก็มหาลัยอีกหลายๆมหาลัยบริเวณนี้นะครับ
นะเอแบกอะไรก็ดี
แล้วก็มีออฟฟิศหลายๆออฟฟิศ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นในสถานที่ที่เราได้จัดเตรียมหรือว่าตกแต่งไว้เนี่ยเหมาะสำหรับนักศึกษามาอ่านหนังสือติว ก็ได้
อืมอืมมันเงียบหน่อย
เหมาะกับพวกทำงานฟรีแลนซ์จะเอามาโน้ตบุ๊กมาสักเครื่องหนึ่งมาจิบกาแฟเย็นๆแล้วก็มาทำงานไป
อืม นัดลูกค้ามามาพบ
นัดลูกค้ามาคุยมาพบมาประชุมได้หมดตรงนี้เรา
อ่า ครับ
รองรับแล้วก็กำลังคืออาจจะตรงช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้น
ครับ
เรากำลังพัฒนาขึ้นขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดมีประมาณสองไร่ครึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะ
อย่างเมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังก็คือว่าไม้เนี่ยมันก็มีความเป็นมา
ใช่ครับ
เคยเคยเป็นบ้านคนแถวๆนี้มาก่อน
ครับ
เคยเคยเป็น
ใช่ไหมฮะ
เป็น
เสาศาลาในน้ำก็มี
อ่า
นะฮะเคยเป็นเสาศาลาก้อนก่อนก่อนก่อนเคยเป็นบ้านไม้ทรงไทยก็มี
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นแบบ ไม้ดีๆ
อ่า
ที่เขาไม่เอาแล้วมาเปลี่ยนเป็นปูนอะไรเป็นเป็นตึกอะไรทั้งเนี้ย
อ่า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 ครับครับ
แล้วก็รับซื้อมาบ้างเขาให้มาบ้างอะไรบ้างของพี่ชายอับดอนนี่นะฮะ
ครับ
ผมก็มา มาคือเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็มาพูดมาคุยแล้วก็มีไอเดียคิดว่าเราน่าจะจัดตกแต่งร้านในสิ่งที่เรามี
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะทำร้านอะไรก็ไปร้านวัสดุก่อสร้างซื้อมาตลอดไม่ใช่
อืม
เรามีอะไรเรามีต้นไม้เรามีพื้นที่เรามีไม้เก่าแล้วก็ซื้อปูนมานิดหน่อยแล้วก็มาจัดตกแต่งให้มันเป็น
อืม อืม
Tree in Town อย่างอย่างที่เป็นคอนเซปต์ในปัจจุบันนี้
อืม ครับเขาบอกว่าเรื่องเรื่องของระบบนิเวศของบริเวณนั้นนี่ยังยังบอกว่ายังสมบูรณ์อยู่เลย
ครับผม
เกือบจะสมบูรณ์ครับมันค่อยๆกลับมาเรื่อยๆครับ
ครับ อืมเพราะว่าต้นไม้เยอะ
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้ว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 เราก็คงเอาไว้อย่างนั้นเราไม่ได้ไม่ได้ไปไล่เขาเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอย่าง สิ่งที่ไม่คนผู้คนไม่เคยเห็นในกรุงเทพนี่มีอะไรบ้างครับที่บางอับดุลลอฮ์เห็น
ที่คนในกรุงเทพไม่ค่อยเห็นอย่างที่อย่างแรกก็คือ แปลงนา
ครับ
มีกบเขียดร้อง
อ่า
มีไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็มีมีต้นไม้ใหญ่รวมทั้งสัตว์หลายๆชนิด
แล้วมีกระรอกด้วย อ่า
นะครับมีตั้งแต่กระรอกนกเอี้ยงนกกางเขน
ครับ ครับ
เอ่อแล้วก็นกอีกาก็มี
อีกาด้วยนะ
อีกาก็มีครับอ่า
ครับ
อืมอีกาเนี่ยผมไม่ได้ตั้งแต่ผมกลับตั้งแต่จากอยุธยามาเนี่ยไม่เคยไม่เคยเห็นเลยนะ
อีกาก็มี ครับ อ่าอีกาก็มี
แล้วก็
อืม
เอ่อที่พิเศษคือในช่วงตอนสักหลังมักริบไปนิดๆนะฮะ
นะ
ดวงอาทิตย์ตกแล้วจะมี ค้างคาวครับมาบินวนรอบนา
อ่าค้างคาว
โอ้โห
บินวน
บรรยากาศน่า
เอ่ออันนี้
ครับผม
น่าไปดูมากเลย
คือเพิ่งเพิ่งจะเกิดขึ้นในสองสามวันที่ผ่านมาครับ
อืม ครับเอ่อเราเราจัดร้านอย่างนี้นะฮะเราอ่าสินค้าหรือว่าบริการเรานี่ก็เป็นกาแฟสด
มีกาแฟสดครับ
แล้วก็เป็นอาหารนะฮะ
ครับ
เราก็เจาะเราก็แสดงว่าเราเจาะตลาดที่เป็นคนคนทำงาน
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือชื่อร้านเต็มๆก็คือ Tree in Town Coffee and Bakery and Food
อืม
ใช่ไหมฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่า Coffee and Bakery
อืม
พูดถึง Coffee
อ่า
อย่างที่อับดอนได้นำเสนอไปแล้วพันธุ์ที่
ครับอาราบิก้า
อาราบิก้า
ครับ
แล้วก็การชงที่มีเอกลักษณ์ของอับดอนเองแล้วก็มีเขาเรียกอะไรบาเรต้าอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับใช่
จัดทำอยู่
ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของผมจะเน้นหนักเรื่องของเบเกอรี่นิดนึง
ครับ
คำว่าเบเกอรี่หรือเค้กที่เรากินกันเนี่ย
อ่า
อย่าลืมนะครับว่า ร้านเบเกอรี่อื่นๆเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเค้กที่ไม่ใช่ร้านมุสลิม ส่วนหนึ่งของส่วนผสมคือ
เหล้าขาว
ใช่ไม่ใช่เหล้าขาว <laughs> จะเป็นเขาเรียกอะไรไวน์
วายวายเออวาย
ไวน์เพราะฉะนั้นถ้าเราไปกิน
หมายถ้าถ้าเอาเหล้าขาวใส่เบเกอรี่นี่คงจะ
ผมว่าแถวแถวอีสานเนี่ยขายดี
คงจะ
<laughs> มันจะมีไวน์ผสมอยู่แต่ถ้าเราไปร้านชื่อร้านขายเค้กก็จริงอยู่แต่ถ้าเราไปกินแล้วเนี่ยถามว่าเรารู้ไหมว่ามันมีไวน์ผสมหรือไม่มีเพราะว่ามันไม่ใช่ไขมันที่จะไปเข้าห้องแลบแล้วก็มาตรวจได้
อ่าอ่าครับ อืมอืม อ่าใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นร้านเราเนี่ย ถึงเบเกอรี่จะไม่ได้ทำเองแต่เรามี
อืม
contact ที่เป็นเพื่อนฝูงกันเป็นคนรู้จักกันที่เป็น
อืมอืม
มุสลิม
อ่าที่เราที่เรารู้ว่าไม่มีแน่นอนไวน์
แท้ๆน่า
ครับใช่ครับ
อืม
นะเป็นการนำเค้กในพรรคพวกเราก็คือเรามีร้านกาแฟแล้วเราก็อยากจะเอื้อประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้าง
ครับ
เฮ้ยคุณมีเค้กคุณมีขนมปัง
ครับ
ก็นำเข้ามานะฮะแล้วก็เป็นแหล่งรวมที่นี่
อืม ครับ
และอีกบรรยากาศสำคัญอีกประการหนึ่ง พี่ๆน้องๆก็ชอบมาคุยกันไปจิบกาแฟถ้าไปร้านที่อื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นานเกรงใจเขาแต่ที่ร้านเราเนี่ยนอกจากพี่ๆน้องๆมาคุยกันแล้วเพื่อนฝูง
อ่า ครับ
นะก็มีหลายๆกลุ่มที่มารวมกันอยู่ก็คือหลายๆกลุ่มที่จัดมาก็กลุ่มลูก ศิษย์เก่านัดว่า
อ่าครับครับ
อย่างนี้ศิษย์เก่าศาสนู
ครับ
ศิษย์เก่าของสิบศิษย์เก่าทุกไหนก็ได้แหละมาจัดรวมมาแหล่งที่ ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยพอเหมาะพอประมาณเรามีสถานที่จะเอื้อเฟื้อ มาก
อ๋อแสดงว่ารับอ่าสัมมนาหรือประชุมในขนาดเล็กด้วย
นะฮะ ครับขนาดเล็กเนี่ยตอนนี้
รับครับ
ประมาณกี่คนฮะพี่
รับอยู่
อ่าบางบางอันเหรอ
คือน่าจะไม่เกินหมื่นคนประมาณนี้
โอ้โห
<laughs> ก็คือทั้งปี
ยี่ ยี่สิบก็
ยี่สิบสามสิบณตอนนี้เนี่ยกำลังพอเหมาะแต่
ได้อยู่ครับ
อ่า
หลังจากรอมฎอนไปแล้ว
ครับ
นะฮะหลังจากรอมฎอนไปแล้วเราอาจจะอินชาอัลลอฮ์ขยายอย่างค่อนข้างที่จะ
ขยายโซน
อืมอืม
เต็มรูปแบบแล้วก็ขยายโซนออกไปเรื่อยๆคือเราจะค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ครับ
ในขณะที่คุณมาจิบกาแฟมาดื่มกาแฟมาทานอาหารเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าผมกำลังทำหน้าที่ก่อสร้าง
อืม อืม
<laughs> ด้านหลังไปเรื่อยๆ
ครับ
มาตอนนี้ศาลาอยู่ตรงนี้ มาอีกทีหนึ่งอ่ะมีเรือนมาอยู่ตรงนี้
อืม
อีก เดือนหนึ่งมามันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คือ
การขยายค่อยๆขยาย
บางบางบางอับดุลลอฮ์มีมีพื้นฐานของการเป็นเป็นช่างไม้อยู่
พื้นฐานก็คือพ่อเป็นช่างไม้
เดิม อ๋อ
นะฮะ
คือคือหมายว่าเห็นไม้เห็นไม้ที่กองกองอยู่เลยรู้เลยว่าอันไหนทำมาใช้ได้มั่ง
ถ้าจะบอกว่าแนวแนวนั้นก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่าผมเป็นคนนิสัยว่าทำในสิ่งที่มีมีอะไร สมมติว่าเราจะ
อืม
ทำบ้านสักหลังหนึ่ง
อืม
เรามีอะไร
ครับ
เรามีเสามีหน้าต่างดูแล้วก็เอามาประกอบกันให้มันดูดี
อืม
สวยงาม
นะฮะ
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ทั้งหมด
ครับ
เพราะหากถ้าหากว่าคุณมาที่ร้านนี้จะเห็นสภาพร้าน ศาลาที่นั่งโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะฮะ
มีความเป็นมาทั้งนั้นเลย
มีความเป็นมาทั้งนั้นเลยฮะ
เออนะมันคือคล้ายๆว่ามันมีคุณค่าทางกาลเวลา
จะ ใช่
ใช่
นะ
แล้วมันสามารถที่จะไม้เก่าผสมผสานกับต้นไม้เนี่ย
อืม ครับ
กับ tree inter
Trees in Town
มันเป็นมันเข้ากันได้ดี
เออ
นอกนอกจากไม้แล้วเนี่ยยังมีหินด้วยนะบางก้อนนี่ พี่ชายดอนบอกว่ายี่สิบปี
คือคือเก็บมานานมาก
แล้วฮะ
เก็บมานานมากจะมีหินบางก้อน
คือ ไปเจอแล้วก็เอาขึ้นรถอะไรเงี้ยครับ
เอาขึ้นรถทีละก้อนสองก้อน
อ๋อกินก็จะใหญ่นะ
ใช่ที่มัน
ใช่
อืม
เกะกะขวางทางอะไรเงี้ยครับ
ก็มีประดับมีประดับอยู่นะฮะ
ครับ อ่าก็ก็กลายเป็นว่าไปคือนอกจากไปดูไปไปทานกาแฟอร่อยๆแล้วก็ไปดูของของสะสม
ครับ ใช่
นะฮะทั้งทั้งเรื่องงานไม้เรื่องหินเรื่องอะไร
ครับ
นี่ว่า
เน้นถึงเรื่องกาแฟหนึ่งอยากจะให้อับดอนบอกก็คือในเรื่องของเรามีเปิดเป็นสมาชิก
เรื่องกาแฟเนี่ยเนี่ยผมจะถามเรื่องกาแฟหน่อย อ่ากาแฟของเราเนี่ยเด็ดกว่าคนอื่นยังไงฮะ
กาแฟของเราเนี่ยรสชาติที่เด่นเป็นเอกลักษณ์เลยคือจะมีเปรี้ยวปลายๆครับแล้วก็พอกลืนไปแล้วเนี่ยจะมีหวานติดลิ้น
อืม โอ้โหนี่เขาละเอียดขนาดนี้นะ
นะละเอียดครับผม
ครับ
มันมันมีกรรมวิธีที่สามารถจะต้องทำถึงขนาดนั้นได้เลยฮะคือเปรี้ยวไปปลายเปรี้ยวปลายปลาย
มี ใช่ครับ
แล้วก็เวลากลืนไปปุ๊บหวานติดลิ้นลงไป
ครับ
คือถ้าอมไว้ก็ไม่ก็ไม่รู้สึกหวานต้อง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 กลืนโอ้โห
ใช่ต้องกลืนลงไป เป็นหวานปลายลิ้น
มันมันอยู่ฮะมันอยู่หนึ่งพันกาแฟ ระบบของการคั่ว
ครับ
แล้วก็วิธีการชง
อืม ที่การชงด้วย
แม้แต่กดเนี่ยกดแค่ไหนน่ะคือเขาไม่อยู่แต่ว่าผม
อืม
ได้เรียนรู้ได้กินทุกวันก็เลยได้รู้แต่ที่จริงแล้วฝ่ายชงฝ่ายจัดการต้องอัพดอนครับ
อ่าอ่า ที่ที่ร้านมีอะไรบ้างดีกว่านะฮะ
ที่ร้านก็จะมีเครื่องเครื่องดื่มในหมวดกาแฟเป็นกาแฟสดพื้นฐานนะครับแต่ว่ารสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆนะฮะถ้าสำหรับเมนูที่ผสมนม
ครับ ครับครับ อ่าอ่า ครับ
เอ่อแล้วก็จะมีเป็น น้ำโซดา
ครับ
น้ำสีต่างๆครับ
ครับ
แล้วก็ พวกนมนมวานิลา
อืม
นมคาราเมลช็อกโกแลตอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วเรื่องอาหารล่ะฮะ
แล้วก็จะเป็นพวกเค้กเบเกอรี่
มาเค้กเบเกอรี่
แล้วก็อาหารก็มีตอนนี้ลูกค้าติดใจอยู่ก็จะเป็นข้าวซอย
ครับผมติดใจเอ่อสปาเกตตี้ฮะ
ข้าวซอยสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
ครับผมสปาเกตตี้ซอสเนื้อฮะ
อะไรพวกนี้แล้วก็พวกยำอะไรต่างๆซอส
อืม
ครับ
เนื้อซอสไก่
นะ
อ่าฮะประมาณนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นตามสั่ง
เออ ครับนะ
อ่าบางแต่แต่ว่าแต่ว่าบางครั้งก็จะตามใจแม่ครัวบางครั้งก็มีนะฮะเพราะว่าที่ตามสั่งมาหมดฮะอะไรประมาณนี้
ร้านนี่นะมาไม่ยาก ยังไงฮะ เออวันนี้นะฮะทางร้าน Tree in Town นะครับ
ครับผม
ก็ร่วมกับทางรายการ Yateem TV นะมอบของสมนาคุณให้ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามา ตอบคำถามนี่มีกี่ใบนะสองใบ
ครับ
อ่าตอบคำถามนะครับกับจากน้องอัฟดอนเกี่ยวกับเรื่องร้าน
ครับผม
นะครับก็จะได้ได้ gift voucher เป็นอะไรฮะ
เป็น gift voucher เอ่อมูลค่าสองร้อยบาทครับ
โอเคครับครับสลามอะลัยกุมครับ
ค่ะเบาเสียง
ครับสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
โทรมาจากไหนครับ
ค่ะ
โทรมาจากจากที่ไหนครับ
จากแถวหัวหมากค่ะ
แถวหัวหมากโอใกล้ๆเลยนะพี่พี่รู้หรือเปล่าว่าตอนมันมีร้านที่ผมนำมาออกวันเนี้ยพี่พี่พี่รู้มาก่อนไหม
ยังไม่เคยทราบเลยเพราะว่าปกติซอยนั้นไม่ไม่น่าจะมีที่ที่เป็นต้นไม้เยอะๆอะค่ะ
ไม่เคยทราบเลย เออพี่
ครับผมเพราะว่า
คือคือคือแว็บแรก
เลยเข้าไปทานอยาก
ฮะ
คือแว็บแรกที่ที่ผมเข้าไปเนี่ยผมนึกว่าเข้าไปในเมืองลับแลนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คือผมผมก็คนอยู่ในซอยนี้นะฮะแต่ว่าเวลาเข้าไปตรงตรงนั้นเนี่ยในในบรรยากาศมันรู้สึกว่ามันมันรีแลกซ์เหมือน
ครับ
เหมือนกับเราขับรถไปแถวแถวนครนายก
อืมเคยทราบตัวอยู่
นะมีต้นไม้เยอะๆคือเข้าไปในบริเวณที่เท่าไหร่นะ
ครับผม
สองสองไร่
สองไร่ครึ่ง
สองใบ
สองไร่ครึ่งเนี่ยก็จะเต็มไปด้วย ด้วยต้นไม้แล้วแล้วไม่เห็นดินเลยครับเห็นแต่หญ้าเขียว
ต้นไม้ ครับ
โอ้โหน่าไปมาก
ๆอย่างนั้นเลยครับ
คือไม่ยากอย่างเดียวเพราะว่าบางลูกค้าจะพายายมาด้วย
เลยค่ะ
มาฮะ นี่นี่มุกนะฮะ
มุกนะฮะมุกครับผม
ครับคือที่จะเป็นหญ้าเขียวเลยแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนี่รู้รู้สถานที่แล้วใช่ไหมฮะ
ผม ผมผมพาลูกเล็กๆไปเนี่ยนะ
เข้าเข้าไปในซอยแล้วไม่ทราบอยู่ตรงจุดไหนคะเพราะซอยนั้นก็เคยไปแถวสันติชนมา
อ่า
ค่ะ
มาทางซอยรามห้าสิบสามนะฮะ
ซอยบ่อปลาพี่รู้จักไหม
ซอยรามห้าสิบสามนะครับ
ครับ
เลี้ยวขวาเนี่ยจะไปสันติชน
อ่าเราเลี้ยวซ้าย
แต่ของเราเลี้ยวซ้าย
ครับ
ครับ
พอถึงโค้งจะไปโรงเรียนบดินทร์เนี่ยไม่ต้องโค้งครับ
ครับ
เราเลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกที
ซ้ายอีกทีครับ
อีกสามสิบเมตร
อ๋อซ้ายอีกโอเค
อ่าอยู่ซ้ายมือ
ครับผม
ครับ
ครับ
โอเคพอนึกภาพได้ค่ะ
ครับผมเขาเรียกว่าซอยบ่อปลา
ครับ ครับมีคำถามจะถามพี่ไหมฮะกว่าจะได้เนี่ย
ใครถามใครฮะเนี่ย
อยากอยากอยากจะถามว่าร้านเนี่ยตกแต่งสไตล์ไหนประมาณจากที่เห็นในรูปก็ได้ครับ
ครับ ครับ
อืม
ยากไหม
เป็นเป็นแนวเป็นเป็นไม้ใช่ไหมคะไม้เก่าๆแล้วก็เอามาทำเป็นศาลาเป็นอะไรหรือเปล่าเอ่ย
ครับ เขาเขามีชื่อเรียกครับพี่
<laughs> มีชื่อเรียกด้วย
อ่า
พอดีไม่ได้พอดีไม่ได้ดูตรงนั้นไป
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ผมผมถามว่ากาแฟพันธุ์ที่น้องออฟดอนเอามาใช้ในร้านเนี่ยพันธุ์อะไรฮะ
อ่าอาราบิก้าหรือเปล่า
อ่าโอเคนะฮะถูกนะ
ถูกต้อง ถูกครับถูกครับ
ดีใจด้วยนะฮะจะมาจะมากี่ท่านครับ
อ่าได้รางวัลเป็นอะไรคะเนี่ย
ได้เป็นรางวัลเป็น gift voucher สองร้อยบาท
ครับ
ครับผม
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทานอาหารที่ร้าน
น่าจะไป
นะขอ
เครื่องดื่ม
สองท่านสามท่านแล้วก็เดี๋ยวซื้อเพิ่มเนอะ
ขอขอ
ครับผม
<laughs> ทานเพิ่ม
ได้ครับยินดีนะฮะขอขอเบอร์โทรกลับด้วยฮะพี่
อ่าศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
สี่สองเก้า
สี่สอง เดี๋ยวพอพี่มาพี่จะมาวันไหนก็โทรบอกน้องออฟดอนเขาแล้วกันนะฮะร้านเปิดทุกวันนะ
ทุกวันครับ
ครับผม
เปิดทุกวันนะครับ
ตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มครับผม
โอเคนะจ๊ะ
สิบโมงถึงสี่ทุ่ม
จ้ะพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ
พรุ่งนี้มาเลยพี่
ได้ครับมาเลยครับ
นะ
วันหยุดพอดีค่ะ
โอเคจ้ะจ้ะ
ครับผม ว่าเราก็ว่าว่าจะหยุดด้วยนะไม่ใช่
ชาลอ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับถ้าถ้าเกิดมานะฮะครับ
ครับผม
แสนซาลอ
สามเลยกลุ่มครับ
ครับผม
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับ อีกหนึ่งสายนะครับร้านเนี่ย
ครับผม
เพื่อนๆเราไปกันบ่อย
ผมผมว่าจะเน้นหนักเออเน้นเน้นไม่ใช่เน้นหนักเขาเรียกเน้นย้ำถึงเรื่องของ นักศึกษาที่จะมาอ่านหนังสือติวโดยเฉพาะตรงนี้จะติวและจะเอนทรานแล้ว
อืม รู้สึกว่าบางอับดุลลอฮ์จะจะเน้นนักศึกษามากเกินไปหน่อยนะ
ครับผมเพราะว่าตรงนี้ ก็จะแน่
นะฮะไปก็เจอภรรยา
หรือว่าคนคนทำงานออฟฟิศ
ครับสามกลุ่มครับ
ฮัลโหลว่าว่าอะลัยกุมสลาม
นะโทรจากไหนครับ
มีนบุรีค่ะ
มินบุรีนะฮะ
มีนบุรีนะฮะ
ครับ
พี่พี่รู้จักร้านนี้มาก่อนไหมฮะ
ค่ะ อะไรนะคะ
พี่รู้จักร้านนี้มาก่อนไหมฮะ
ใน Facebook ค่ะ
ใน Facebook แสดงว่าติดต่อกัน
อ๋อใน Facebook ก็เราเราลืมบอกไป Facebook คือ
เคยมาไหมฮะ
Tree in Town
แต่ยังไม่เคยไปค่ะ
ครับ
เห็นเห็นรูปใน Facebook แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
เห็นเห็นข้าวรวงข้าว
อืม
ก็รู้สึกสดชื่นนะคะรู้
สดชื่นนะเออรู้สึก
น่าน่าลองไป
ครับผม
ว่าเขา
นั่งดูมี
อ่ะ
ครับ
ต้นไม้เยอะดีอะค่ะชอบ
ครับชอบชอบแบบว่าบรรยากาศแบบโอเพนก็คือนั่งข้างนอกข้างๆข้างข้างๆนาข้าวนั่งใต้ต้นไม้นะฮะนั่งตรงบนสนามหญ้าก็ได้สนามหญ้า
ค่ะ
ครับผม
เขาสะอาด
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเย็นๆก็นั่งเป็น air condition
ครับใช่ครับ
ข้างใน
มีห้องแอร์แล้วก็สนาม
ครับสนามนะฮะเอาลูกเอาอะไรมาวิ่งเล่นได้
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าต้องตอบคำถามผมก่อน คำถามคือ
ข้าว
ครับ
ที่ปลูกไว้เนี่ยพันธุ์อะไรครับ
ครับ
หอมปทุม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้แสดงว่าเป็นยอมเลย
ยอมเลยนี่ดูตั้งแต่ต้นเลยสิ
เป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้
ครับผม
ดูตั้งแต่ต้นเลยว่า
รายการ
อ่าครับผมคอนเซปต์เราของข้าวนี่ก็มีนะฮะ
อ่า
รวงละหม้อกอละถัง <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะครับผม
อ่า อันนี้วันวันนี้ฟังเรื่องราวเอ่อเขาเรียกว่าความความฝันที่เกิดจากแรงบันดาลใจของน้องอัฟดอนแล้วพี่ผมถามพี่หน่อยว่ารู้รู้สึกยังไงครับกับกับน้องคนนี้
รู้สึกอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ รู้สึก
เวลานะ
ดีใจแทนนะคะ
คือ
ที่ได้ทำตามความฝันนะคะ
ครับ
ครับผม
คนคนที่พบว่าตัวเอง ชอบอะไรหรือว่ารักรักที่จะทำอะไรตั้งตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยเขาได้เปรียบ
ค่ะค่ะ
ครับ
คือบางคนเนี่ย
พลังยังดีอยู่อะค่ะ
คือบางคนเนี่ยนะฮะมารู้จักตัวเองเนี่ยตอนเกษียณไปแล้วเนี่ยจะทำอะไรมันก็เหลือเวลาน้อย
อืม
อ่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยน้องเขาได้เปรียบอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ ครับ
นะครับก็ยังไงก็ฝากมาอุดหนุนน้องเขาด้วยขออ่าแต่ว่านี้เนี่ยได้ gift voucher สองร้อยบาทนะขอขอเบอร์โทรกลับด้วยนะฮะ
ค่ะ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
สี่แปดเจ็ด
มาวันไหนโทรบอกน้องเขาเลยนะครับตามเบอร์นี้นะฮะ
ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะมีมีมี expire ไหมคะ มีหมดอายุไหมคะ
มีหมดอายุไหม
ไม่เกินสองเดือนนะ
เอาเอาเอาแค่
ไม่เกิน
ถึงรอมฎอน
อ่า
นะไม่เกินรอมฎอนนะฮะอยากให้นี่รีบๆมา
นะฮะ อ่าเพราะว่ารอมฎอนนี่เราอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาเปิด
ใช่ครับ
อ่า
เป็นเอ่อเปิดช่วงแก้บท
อ๋อแล้วตอนตอนนี้มีปิดวันไหนไหมคะ
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ปิดครับ
ครับเปิดทุกวัน
เลยครับเปิดทุกวันสิบโมง สิบนาฬิกาถึงสี่ทุ่ม
ครับผม
ครับผม
อือฮึอือฮึค่ะแล้วอยากแล้วรถจอดนี่คือ
โอเคนะครับ
มีที่จอดรถครับ
สบายมากนะเนี่ย
ที่จอดรถเอามาแปดคันแล้วก็มีให้จอด
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
นะจ๊ะจ่ายจากกันร้อนนะครับผม
ครับผม ครับผม
อืม
ค่ะเดี๋ยวจะกลับมาค่ะ
ครับ
ครับผม
เอาละนะฮะ
คือหลังหลังจากรอมฎอนนี้นะฮะเรามี
ทางรอมฎอนนี่จะเป็นยังไงบ้างครับปรับเวลาเปิด
อาจจะเปลี่ยนปรับเวลา เปลี่ยนเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง
แสดงว่าจะต้องเปิดนี่หลังหลังแก้บวชแน่นอน
อาจจะก่อนแก้บวชนิดนึง
ครับ
ครับ
เพราะคนไม่บวชมีอะไรมั้ง
ให้ให้ให้คนมาแก้บวช ให้ให้คนมาแก้บวชที่ร้าน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอามา
ใช่ครับได้
เราอาจจะจัดบรรยายนะฮะที่ติดต่อไว้ก็มีหลายๆคณาจารย์
อ่า ครับ
อาจจะจัดบรรยายก่อนแก้บวชนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นหลังตะเราะเวห์
อื ม ครับ
ไปแล้วเพื่อที่จะเพิ่มอามาลอิบาดะห์คือเรามีอาชีพแล้วเนี่ยเราอยากจะมีอะไรที่เป็นอาคิเราะห์บ้าง
อืม อาจจะต ตระแวะตระแวะอินทาว
อ่าตะเราะเวห์อินทาวก็ได้นะในบางครั้งอินชาอัลลอฮ์
อ่านะ ละหมาดในสนามหญ้า
ครับผม
นะฮะเอาอินชาอัลลอฮ์
นะฮะ ก็อินชาอัลลอฮ์
นี่ ถามนิดนึงนะฮะครับคำถามสุดท้ายทั้งถามทั้งสองท่านเลยในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการมุสลิม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเราเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ เราเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราเราต้องมีคุณธรรม หลักในข้ออะไรฮะ
คุณธรรมหลักก็คือหนึ่งซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ
อามานะฮะครับผม
มีอำนาจก็คือเราจะไม่ขายของอะไรที่ไม่ดีให้กับเขา
ครับ
หรือว่าเหมือนกับว่าอะไรใกล้ๆแล้ว
อืมเอามาเลยหลังเออ
คือเขาอยากได้แต่เรา ไม่อยากขายเงี้ยเราก็ต้องบอกส่วนเสียของเขาไป
อ่า
สองนะครับคือเรื่องเรื่องรัก
พูดกันตรงไปตรงมาอ่าอย่า
ครับพูดกันตรงไปตรงมาใช่
ครับผม
บอกว่าโอ้ยรถนี่ไม่เคยชนเลยนะสมมติถ้ามันนี้อ่ารถที่จะซื้อเนี่ยมันมีชนไฟท้ายมาหน่อยนึง
อืม
ครับ
เพิ่งจะไปเปลี่ยนมาก็คือบอกกันไปตรง
ครับ
ตรงๆครับ
ครับผม
ๆใช่ไหมฮะ
ส่วนสำหรับผมนี่โดยกับวิธีการง่ายๆก็คือ
ครับ
จงทำในสิ่งที่รัก
ครับ
แต่ถ้ามันยากนักก็รักในสิ่งที่ทำครับ
โอ้โหนะฮะ
ลึกซึ้งครับ
ซาบซึ้งมากเลย
ลึกซึ้ง
ก็ไปเจอกับทั้งสองท่านได้นะฮะไปแลกเปลี่ยนไอเดียประสบการณ์
ครับผม ครับผม
ผมบอกให้เลยว่าร้านกาแฟเนี่ยท่านไม่ใช่ได้แต่กาแฟหรือว่าจะไปหาสิ่งที่ทำให้ท่านนอนท่านนอนไม่หลับ
ครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะว่าสิ่งที่ได้มากกว่าการดื่มกาแฟคือการดื่มด่ำกับบรรยากาศครับ
ฮะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วแล้วถ้าเกิดว่าท่านไปกับเพื่อนที่ที่ที่รู้ใจกันนะ
ครับ
นักศึกษานักศึกษา
นักศึกษาเนี่ย
ยังกลับมาที่นักศึกษา
คือคือคือท่านถ้าคือไปบางทีไปไปไปเจอกันไปเจอบางอับดุลลอฮ์ไปเจอกับน้องอับดอนหรือไปเจอบางโกสไปเจอบางกี
ครับผม ครับครับ ครับ ครับ
นะครับคนคนเหล่านี้เนี่ยเขาเขาเหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง
ครับผม
นะฮะยิ่งยิ่งไปนั่งคุยก็เหมือนได้อ่าน
ครับ
ความรู้นะฮะทุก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 คนนะฮะเหมือนหนังสือคนละเล่ม
โดยเฉพาะทีมงานยาตีมก็หลายๆท่านไปรวมอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
มันเป็นคนละอย่าง ครับ
ครับ
นะครับหลายๆคณาจารย์ครับ
ครับอย่างบางเป็ดก็หนังสือ หนังสือเล่มหนึ่งเหมือนกันอ่าเป็นหนัง
ครับผมอาจารย์อบูบักรฉิมวิเศษนี่ครับ
ครับอันนั้นก็เป็นหนังสือประวัติศาสตร์
อันนี้เป็น
ครับผม
ฮะ
อืมนะ
ครับ
เป็น วี ไอ พี ครับ
อ่าโอเค
เป็น member เรา
อ๋ออย่างอย่าง
มี
member เนี่ยเราจะมี member นี้นิดนึง
ครับ
ถ้าจะมี member เป็นถุง
ครับ
ครับ
ซื้อเอ่อกาแฟหนึ่งชุดเนี่ย จะได้โหลแก้วหนึ่งใบนะครับแล้วก็เรามาสั่งกาแฟได้เลย
ครับ อืม
โดยที่จำกัดจำนวนประมาณ ยี่สิบห้าแก้วครับ ในราคา
อ๋อในถุงเนื้อนะ
หนึ่งพันบาท ใช่ครับ
ได้ยี่สิบห้าแก้ว
ครับ ก็คือจะถูกกว่า
อ๋อ
ซื้อปกติใช่ครับ
ทั่วทั่วไปอ๋อโอเค
ครับเอาเอาเป็นว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเวลามันจะหมดแล้วมาติดตามกันที่ร้านมาดู
อ่า ครับ
ครับ
บรรยากาศก่อนแล้วรายละเอียดก็
ศูนย์แปดศูนย์ สองสามสี่เจ็ดสี่สี่สี่
ครับ ครับผม
ครับผม
นะฮะ
มี Wi-Fi ด้วยนะฮะเดี๋ยวก็หาว่าไม่มี
มี
เออมี Wi-Fi ด้วยใช้
ครับมีต้นไม้แล้วเดี๋ยวหาเอ้ย Wi-Fi มีไหมมีครับ
ฮะ
มีครับนะฮะใช้อินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลานักศึกษาแล้ว
ผม ครับผมครับ ครับโดยเฉพาะนักศึกษาครับ
ก็ก็ก็หวังว่าจะมา
ครับผมบอกไม่มา
คือผมคืออย่างนี้เรายังไม่ทำการตลาด
ครับผม
กับกับรอบๆนี้
ยัง
ครับ
เราเรา
ครับ
ยังครับ
เราให้เพื่อนๆแค่รู้จัก
เพิ่งเปิดประมาณเดือนเศษๆ
โอเคนะฮะ
ครับผม
ว่าฝากไว้ด้วยนะฮะฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆแล้วถ้าใครอยากจะเจอทีมงานของเรานะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปเจอกับคุณคุณพี่ที่จะมาพรุ่งนี้
ครับ ครับผม
นะครับวันนี้เราทั้งสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับ
จนกว่าจะพบกันในเสาร์หน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
I mean, when I had free time, I gave it to the mosh. When I got extra money, I gave it to the mosh. When I copped new clothes, I gave it to the mosh. You know what he did, Musa gave it to the mosh. When I had free time, I gave it to the mosh. When I got extra money, I gave it to the mosh. When I copped new clothes, I gave it to the mosh.
สนับสนุนรายการโดย คิดถึงชุดสูทครั้งใด อิตาลีสูท ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก ทัวร์สนุกอาหาร halal ต้องเฮียป๊อป นึกถึงทัวร์มุสลิม นึกถึงเฮียป๊อป ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เก้า หก แปด ศูนย์ เย็นกายสบายใจเรียกใช้ลิสกีแอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
I mean, when I had free time, I gave it to the mosh. When I got extra money, I gave it to the mosh. When I copped new clothes, I gave it to the mosh.
ขอเชิญร่วมงาน สื่อสายธาร halal โภชนาแบบ